อยู่มานานแล้วสิเนี่ยตัวเนี้ย เห็นอยู่ตั้งแต่น้อยเนี่ย ฮะ เฮ้ย เอ้า ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ โอ้โหเจอชาวกัมพูชา เห็นในคลิป หาล่างูนี่ตลอดเลย ไม่เหลือถ้าเห็นหวานแล้วมั้งนี่ ตัวใหญ่ด้วยอ่ะโอ้โห ฮะ เจ้า